มาตามข่าวสารกันหน่อยนะครับโอ้โหถือว่าทางด้านของกอนซาโล กาเซียน่ะ ทำแฮตทริกล่าสุดเนี่ยก็ถือว่า happy มากๆนะครับ กอนซาโล กาเซียครับกองหน้าตัวสำรองของมาดริดครับ happy ครับผลงานหลังทำแฮตทริกได้นะครับ กอนซาโล กาเซียตอเรสครับระเบิดฟอร์มด้วยการทำแฮตทริกนำมาดริดเนี่ยเปิดบ้านทุบเรอัลเบติสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับกอนซาโล กาเซียครับกองหน้าวัย21 ปีของมาดริดครับยกเป็นวันพิเศษของตนเองหลังการทำแฮตทริก นำทีมชุดขาวเนี่ยเปิดบ้านทุบทีมแกร่งอย่างเบติสถึง 5-1 บนเวทีลาลิกาสเปนนะครับ กอนซาโลเนี่ยยังไม่เคยทำประตูบนเวทีลาลิกาสเปนก่อนหน้านี้เขาได้โอกาสลงสนามหลังการบาดเจ็บของเอ็มบัปเป้เนาะก่อนที่ทางด้านของกอนซาโล กาเซียจะระเบิดฟอร์มด้วยการทำแฮตทริกในเกมทุบเบติสไป 5-1 ทางด้านของกาเซียบอกว่า มันเป็นช่วงบ่ายที่พิเศษมากผมมีความสุขมากกับประตูที่ทำได้แต่มีความสุขยิ่งกว่ากับฟอร์มการเล่นของทีมแล้วก็ชัยชนะ มันยากมากที่จะเลือกมันเป็น3ประตูที่พิเศษมากดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเลือกประตูใดประตูหนึ่ง กอนซาโล กาเซียยังดีใจครับที่ได้เห็นเพื่อนร่วมทีมจากอะคาเดมี่อย่างราอูล อาเซซิโอแล้วก็ฟรานกาเซียเนี่ยต่างทำประตูในเกมนี้ด้วยเหมือนกันเขาบอกว่า ประตูทั้งหมดที่ทำได้ในวันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเตะที่ฝึกอยู่ในบาเดเบบาสนะทุกคนไม่ใช่แค่ประตูของผมแต่ยังรวมถึงประตูของอาเซซิโอแล้วก็ฟรานกาเซียด้วยซึ่งแสดงเห็นว่าด้วยการทำงานหนักและความพยายามทุกอย่างก็เป็นไปได้ จากผลงานของกาเซียครับอาจจะทำให้เกิดการถกเถียงเรื่องตำแหน่งกองหน้าในอนาคตแต่กอนซาโล กาเซียยอมรับว่าเขายังเป็นรองเอ็มบัปเป้เรื่องลำดับความสำคัญนะครับ เขาบอกว่านี่คือเรอัลมาดริดการแข่งขันที่นี่มันเข้มข้นมากและผมรู้ว่าผมเป็นตัวสำรองโดยธรรมชาติของเอ็มบัปเป้แต่โค้ชและเพื่อนร่วมทีมให้กำลังใจผมเสมอให้ทำอย่างเต็มที่ท้ายที่สุดมันอาจจะเป็นเพียงไม่กี่นาทีแต่เพราะเอ็มบัปเป้อยู่ข้างหน้าผมและเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมด้วยการทำประตูแทบทุกเกมเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำคือโฟกัสที่ตัวเองและทำอย่างเต็มที่ในการฝึกซ้อมทุกครั้งผมต้องทำงานให้เต็มที่เพื่อรอโอกาสเหล่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของกอนซาโล กาเซียเนาะ happy ครับ ผลงาน หลังทำแฮตทริกนะครับในเกมลาลิกาสเปน อลอนโซ่ครับยืนยันว่าเอ็มบัปเป้พร้อมไปซาอุนะครับ ชาบี อลอนโซ่ครับกุนซือของมาดริดยืนยันว่าทั้งเอ็มบัปเป้แล้วก็ออเรเรียงโชมินีเนี่ยจะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียพร้อมกับทีมอลอนโซ่กุนซือมาดริดครับยืนยันว่าเอ็มบัปเป้พร้อมเดินทางไปซาอุนะพร้อมกับทีมเพื่อเตรียมตัวทำศึกซูเปโกปาเดสปัญญาหลังทีมแพทย์เปิดไฟเขียวให้กับเอ็มบัปเป้ครับหวนคืนสนามแล้วนะฮะ เอ็มบัปเป้เนี่ยบาดเจ็บเข่าจากการฝึกซ้อมส่งผลให้เอ็มบัปเป้เองครับพลาดการลงเล่นในเกมที่มาดริดถล่มเบติสไป 5-1 เมื่อวันอาทิตย์ก่อนอลอนโซ่ครับจะเผยว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมีโอกาสหวนคืนสนามอีกครั้งหลังได้รับอนุญาตจากทีมแพทย์อลอนโซ่ก็พูดถึงประเด็นเอ็มบัปเป้ครับอลอนโซ่บอกว่า เขามีตัวเลือกเขาไม่ได้ถูกตัดออกจากการแข่งขันเราจะรอจนถึงวันอังคารเพื่อดูว่าเขารู้สึกอย่างไร ฉะนั้นของอลอนโซเองยังพูดถึงชัวเมนี่ที่ถูกถอดออกจากสนามในเกมล่าสุดเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บนะครับฉะนั้นของมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสนะสบายดีและน่าจะพร้อมลงสนามสำหรับการเผชิญหน้ากับแอตมาดริดวันพฤหัสหน้าว่า เอาไม่ว่าจะเป็นยังไงชัวเมนี่จะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียอลอนโซยังเชื่อว่าเอ็มบัปเป้นะสามารถเล่นร่วมกับกอนซาโล กาเซียหลังจากที่ กาเซียเนี่ยทำแฮตทริกได้ในเกมล่าสุดครับเขาบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจของผมมีเกมอีกจำนวนมากเราต้องรอดูจังหวะและก็ความต้องการไม่มีอะไรที่ควรถูกตัดทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชาบิอลอนโซได้เปิดใจพูดถึงเอ็มบัปเป้นะว่า ยืนยันว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยพร้อมที่จะไปซาอุดิอาระเบียพร้อมกับเพื่อนๆนะครับรอดูแล้วกัน